อ่าสวัสดีครับผม นี่นะฮะตอนนี้เราเปิดคลิปที่ Dahon Boardwalk นะฮะ สองคันนี้สวยงามมากนะฮะช่างเอาสรรหามาจอดข้างกันนะฮะ Boardwalk นะฮะ อ่านี่นะฮะเป็นโคโมสี่หกสี่หนึ่งสามศูนย์นะฮะนี่ Chromoly นะฮะ Chromoly ชัดเลย อ่าสีเงินกับสีดำนะฮะ นี่มาเปิดคลิปที่บอร์ดวอล์กนะฮะแต่ว่าอ่ะเราไปดูกันนะฮะวันนี้วันนี้มี Dahon มาลงอีกเพียบเลยนี่นะฮะ โอ้โห Dahon เชิญนะฮะแล้วก็อีกหลายแบรนด์นะฮะล้อสิบสี่นิ้วนี่เกือบจะหมดแล้วนะฮะรีบๆมานะ ล้อสิบสี่นิ้วเนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีนะฮะพยายามมาเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีอะไรอ่ะหลังอานด้วยเว้ยอันนี้อะไรขาเจ็บอีกเออ นะ นี่นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ K-Bike หนึ่งหกแปดนะฮะ นี่นะฮะ K-Bike หนึ่งหกแปดนี่ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะฮะผมต้องบอกเบอร์โทรก่อนดีกว่านะ
สวัสดีค่ะ ร้านจักรยานที่เนยขายอยู่เนี่ยค่ะ เป็นร้าน K-Bike หนึ่งหกแปด สนใจจักรยานคัดเกรดนำเข้าญี่ปุ่นนะคะ มาดูที่นี่ได้เลย สวยๆเสียๆนะคะ
เดี๋ยวดูไปจะเพลินนะฮะศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้านะฮะศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้านะฮะ และในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะ ปักเบอร์โทร Facebook YouTube ของช่องเขานะฮะ YouTube ของร้านนะ แล้วก็ ไลน์ให้เลยนะฮะแผนที่ให้หมดเลยนะว่าจะมาที่ไหนนะแต่บอกบอกเบื้องต้นว่าอยู่แถวปทุมนะฮะรังสิตคลองสามนะธัญบุรีนะฮะ ลอง search คำว่าธัญบุรีก็ได้นะแต่จริงๆนะ คุณพิมพ์เข้าไปใน Google ตอนนี้นะ K-Bike แล้วตามว่าหนึ่งหกแปดเนี่ยเลขหนึ่งหกแปดเนี่ยนะฮะเนี่ยตัวเลขตัวนี้หนึ่งหกแปด ก็จะเจอเลยนะฮะตอนนี้ถือว่าเป็นที่ โด่งดังกันมากนะในหมู่จักรยานพับนะต่างจังหวัดก็ยังมาเอาเลยนะขึ้นเครื่องบินมาเอาที่นี่นะฮะสุราษฎร์เอ่ย ต่างจังหวัดไกลๆโคราชเอ่ยสุราษฎร์นครนะฮะภูเก็ตมาเอาที่นี่นะฮะ อ่าเป็น คอนเซปต์ของเขานะฮะมีอยู่สามข้อหลักๆเลยนะฮะก็คือที่นี่นะถ้านึกถึง K-Bike หนึ่งหกแปด ต้องนึกถึงหนึ่งนะฮะรถสวย นะเป็นจักรยานพับนะฮะ รถสวยมากนะฮะรถสวยพร้อมใช้ทุกคัน นะฮะสอง service ดีนะฮะก็คือว่ามีการเก็บสายเก็บรายละเอียด ของตัวรถให้ไม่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 ใช่สีนะฮะสีไม่เก็บนะฮะแต่เก็บพวกลูกปืนพวกอะไรที่เสียงดังพวกอะไรนะพวก ชุดขับหรืออะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็พวก shifter นะฮะ อันไหนใช้ไม่ได้เปลี่ยนให้หมดนะฮะส่วนไหนที่ใช้ไม่ได้นะต้องขอย้ำว่าใช้ไม่ได้เลยนะฮะเขาจะเปลี่ยนให้แต่ถ้ายังใช้ได้เขาจะคงของเดิมอยู่นะฮะ แล้วก็บริการนะฮะข้อสามคือบริการดีมาก นะฮะเรียกได้ว่า เตรียมกล่องไว้ใส่ให้ลูกค้าเลยนะแพ็คอย่างดีเลยนะฮะแพ็คส่งต่างจังหวัดให้ลูกค้าเลยแบบว่ากันกระเทือนเรียบร้อยเลย อ่ะคราวนี้มาดูกันนะฮะวันนี้มีรถเข้ามาเยอะเลยนะฮะ วันนี้เขาจะมีโปรโมชั่นทุกเดือนนะลองติดตามที่ช่องเนยหอมหนึ่งหกแปดนะฮะ เดี๋ยวคุณเข้าไปที่ใต้คลิปอ่ะจะมีเนี่ยจัดโปรโมชั่นทุกเดือนเลยฮะลดราคาทุกเดือนเลย นี่เหลือ สามพันห้าร้อย บาท คิดดูแล้วกันได้รถอย่างนี้เลยนะฮะเฟรมอลูมิเนียมอย่างนี้นะฮะ นี่ นะรถพับอย่างดีนะฮะจากญี่ปุ่นนะมือสองแต่จริงๆรถพับญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นซะทั้งหมดนะฮะ อย่าง Bridgestone เนี่ยของญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าบางแบรนด์เนี่ยมาจากยุโรปเปอร์โยอย่างเงี้ย เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาปั่นจักรยานเนี่ยคือประเทศเขาเนี่ยเป็นเกาะแล้วก็เขาใช้จักรยานกันทั้งประเทศเลยนะ อ่าเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะใช้จักรยานหลายๆแบรนด์มากแล้วเขาก็นำเข้าจักรยานมีโรงงานผลิตอยู่ที่ประเทศเขา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์โยเนี่ยเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะฮะเขาก็จะใช้ เขาก็จะมีเข้ามาจากญี่ปุ่นเขาเข้ามาใช้ที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วคนญี่ปุ่นเขาใช้รถดีมากดูสภาพนะฮะ เขาใช้ทนุถนอมมาก นะฮะแล้วก็เขาถึงอายุปุ๊บเขาก็เปลี่ยนนะฮะ ได้ข่าวว่าเขามีเก็บภาษีจักรยานเลยของเขาผมไม่แน่ใจนะถ้าใครเคยไปนะเล่าให้ผมฟังมั่งก็ได้นะฮะ เขาถึงต้องเปลี่ยนจักรยานบ่อย นะเพราะว่าตอนถึงอายุวาระหนึ่ง เขาเหมือนกับมีมีค่าใช้จ่ายอ่ะ มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเขามองว่าเขาซื้อใหม่ดีกว่าเนาะ เขาซื้อใหม่เขาก็เลยประมาณว่าเออซื้อใหม่คุ้มกว่าแล้วก็ของยังไม่ทันเหมือนบ้านเรานะใช้จนพังไปเลยแต่ของเขาของยังไม่ทันเก่าเลย นะฮะก็เปลี่ยนนะฮะเพราะเขาถือว่าเขาเปลี่ยนคุ้มกว่าซื้อถูกกว่าเนาะ เนี่ยเรโนรถฝรั่งเศสนะฮะเนี่ยแต่ว่า ต้นทางที่มาคือมาเป็นมือสองมาจากญี่ปุ่นนะฮะต้องเข้าใจนะแต่ว่าโรงงานผลิตอยู่ที่ฝรั่งเศสรถฝรั่งเศสนะฮะแต่ตอนนี้ย้ายน่าจะย้ายฐานผลิตมาอยู่ที่ไต้หวันแล้ว เพราะฉะนั้นจะได้รถที่คุณภาพดีมากนะฮะแล้วก็สภาพเนี่ยอย่างนี้เลยไม่เก่าเลยฮะ เนี่ยเบามากอันนี้เจ็ด อันต้าไลท์เขาเคลมว่าเขาน้ำหนักเจ็ดกิโลนะ บ้าไปแล้วจักรยานคันหนึ่งนะฮะหนักเบากว่าเบากว่าน้ำถังหนึ่งอีก <laughs> น้ำเดียวถังหนึ่งกินต้องสิบห้ากิโล นะฮะที่น้ำไอคูลเลอร์นะฮะ กินนะ คิดดูนี่นะฮะเอาทรังของญี่ปุ่นนี่อันนี้นะฮะ คือที่เนี่ยได้รถสวยนะฮะแต่ว่าเขาจะไม่ทำสีนะคือเขาจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างสายเอ่ยอันไหนเสียสายขาดสายเปลี่ยนสายแตกเขาเปลี่ยนให้หมดล้อเนี่ยเห็นไหมฮะจะเห็นได้ว่าล้อของเขาเนี่ยล้อไหนที่แตกนี่เขาเปลี่ยนยางให้ใหม่อยู่เนี่ย เนี่ย ยางเงี้ยเส้นหนึ่งก็หลายร้อยนะฮะทำเป็นเล่นไป นี่เขาเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะฮะเพราะนั้นได้มาที่นี่ใช้ต่อได้อีก สี่ห้า ปีเลย ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะไม่ต้องแบบใช้ไปแป๊บเดียวเปลี่ยนใช้แป๊บเดียวเปลี่ยนนะ นี่คันนี้ก็จะเป็นรถแปลกๆนะฮะนี่ รถแปลกๆก็มีนะส่วนใหญ่จะเน้นรถพับนะแต่รถประเภทอื่นก็มีบ้างนะฮะแต่ว่าเน้นที่รถพับเนาะ แต่ว่าก็มีเสือภูเขาเหมือนกันนะเสือหมอบก็มีบ้าง ถ้าใครอยากได้นะ ก็มาดูได้นะเพราะว่าเขาสภาพดีนะทำให้หมดแล้วเนี่ยโลเวอร์เงี้ย รถของอังกฤษนะฮะ โลเวอร์เอยเฟอร์รารี่เอยเนี่ยนะเฟอร์รารี่รถของอิตาลีนะฮะเนี่ยคันสีแดงแดงขาวเนี่ย คิดดูอะรถสปอร์ตเฟอร์รารี่อะนะแล้วเขาจะจัดโปรนะฮะจัดโปรทุกเดือนนะ จัดโปรทุกเดือนนะฮะให้สมาชิกได้ได้มาจับจองกันนะนี่ใจแอนใจแอนรถไต้หวันนะฮะ นี่เนาะ นี่ฮะสวยทั้งนั้นเลยนะและโดยเฉพาะ Dahon ที่นี่ขอบอกว่าเป็น เป็นแหล่งขายรถ Dahon มือสองที่เยอะที่สุดนะ ผมว่าน่าจะเยอะที่สุด ในในประเทศไทยก็ว่าได้นะเยอะมาก ถ้ารวมๆแล้วนับได้แล้วมีทุกรุ่นเลยนะครับเป็นหลายร้อยคันอ่ะเยอะมากนะฮะ Dahon เป็นจักรยานพับแบรนด์แบรนด์ของอเมริกานะฮะที่ที่ขายดีที่สุดในโลก นะ ไม่ต้องห่วงนะว่าไม่ต้องพูดถึงคุณภาพเลยการขายดีที่สุดในโลกเนี่ย นะฮะ ถ้าไม่ดีจริงนะมันไม่เป็นอย่างนี้นะฮะเราขายต่อเนื่องมาเป็นสิบปีแล้วนะฮะ เดือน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 หนึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยผมว่า ร่วมเป็นหลายหมื่นคัน เนาะแล้วก็มีรุ่นเยอะมากนะฮะเนี่ย Dahon มีตรงนี้ Dahon ทั้งนั้นเลยนะโดยเฉพาะรุ่นที่ผมเปิดคลิปแรกนะเป็นรุ่นยอดนิยมของ Dahon คือ Boardwalk คนนิยมมาไปทำเขาเรียกว่า อ่า อ่า touring นะฮะไปปั่นทางไกลๆจะสบาย อ่ะคราวนี้ราคาเริ่มต้นล่ะ นะถ้าเกิดมาดูราคาที่เขาโปรโมชั่นอยู่นะฮะบางคันเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทเอง สี่พัน กว่าบาทได้ Dahon ไปปั่นถือว่าคุ้มนะฮะ แล้วก็มีที่เขามาแต่งสภาพเนียบๆเจ๋งๆรุ่นสูงๆเนี่ยก็หมื่นนิดๆก็มี เจ็ดแปดพัน ก็มีนะฮะ นะเนี่ยอย่างอ่ะอย่างเงี้ย เอส ยู วี เนี่ย Dahon เอส ยู วี อย่างเงี้ยถ้ามือหนึ่งเนี่ย ก็หลักหมื่นนะฮะเนี่ยอันนี้ สี่พันเก้า อ่ะ สี่พันเก้า เห็นไหมฮะเนี่ย Dahon Surf เนี่ย เอส ยู วี เนี่ย สี่พันเก้า เองนี่คือโปรโมชั่นเลยนะฮะ ถ้าไปซื้อของใหม่นะหรือว่า ตาม ตามร้านที่สั่งเข้ามาเนี่ยหลักหมื่นนะฮะ Dahon ไม่มีต่ำกว่าหมื่นนะ Dahon ของใหม่ไม่มีต่ำกว่าหมื่นนะฮะ ยกเว้นบางรุ่นนะที่ทำมาพิเศษเท่านั้นเอง ยิ่งรุ่นพิเศษนะครบรอบสามสิบปียี่สิบปี Dahon อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งแพง นะฮะดูแบรนด์เขานี่นี่นะฮะตาก็สวยนะหนึ่งเก้าแปดสองเลยนะฮะยี่ห้อเขานะ ตอนนี้มันสองศูนย์สองสี่นะ แปดสองสองสี่ อ่าสองสี่ยี่สิบสองอ่าสี่สิบ ประมาณสี่สิบกว่าปีนะโอ้โห ก็ถือว่า ยิ่งใหญ่นะฮะ อยู่มาได้นะฮะแต่จักรยานพับเนาะ นี่ฮะมีรูทก็มีผมใช้รูทอยู่สองคันเนาะ ผมก็มีรูทนะฮะ สมัยก่อนมันไม่มีมือสองเยอะขนาดนี้นะผมไปซื้อมือหนึ่งเนี่ย รูทเนี่ยผมซื้อมามือหนึ่งเนี่ยหมื่นสี่แล้วนะฮะหมื่นสามพันเก้าร้อยแล้วอ่ะ คันหนึ่งนะฮะ นะเดิมๆนะ แต่ที่นี่เท่าไหร่นะ นี่เจ็ดพันเก้าเห็นไหมฮะสภาพอย่างนี้เลยนี่ขอบอกตรงนะสภาพเขายังใหม่กว่าผมอีกนะตอนเนี้ย <laughs> มือสองของเขาเนี่ยสภาพยัง ใหม่กว่าผมนะผมใช้สองปีเองนะฮะก็สีก็ไปขูดมาแล้วอะไรมาแล้วนะ ดูสภาพเขาใหม่กว่าผมเยอะเลยนะฮะ ซื้อได้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เองนะฮะ เนี่ยประหยัดไปครึ่งหนึ่งเท่ากับว่า หมื่นสามพันเก้าร้อย ของผมเนี่ยซื้อได้สองคันเลย เนาะเขาผมไปซื้อสองคันเนี่ยผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ เนาะสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยสองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ด อ่าอันนี้ สี่พันสี่ร้อย เองนะฮะอันนี้เป็นรูทเล็กนะ ก็คือตัวหนังสือเนี่ยต่างกันตรงนี้นะฮะตัวหนังสือของผมเป็นรูทใหญ่เนาะ รูทใหญ่กับรูทเล็กนะ รูทเล็กจะหก speed นะรูทใหญ่จะเจ็ด speed ต่างกันที่ speed หนึ่ง speed แค่นั้นเองนะ นี่นะฮะก็คือเริ่มต้นที่นี่นะคือหลายคนก็บอกว่าเอ้ไม่บอกราคาคือผมบอกราคาเริ่มต้นแล้วกันเพราะว่า เนี่ยรูทตัวนี้ หกพันสองร้อย นะ นี่นะฮะก็คือว่าคือต้องเข้าใจนะฮะว่ารถเขาเยอะนะถ้าจะไล่ราคาไปให้หมดคงใช้เวลาประมาณสามวันนะฮะ เนาะแต่ไม่เป็นไรเนาะ เราเริ่มต้นใครอยากได้โทรมาถามเขามีงบประมาณเท่าไหร่นะฮะ เบอร์โทรที่ผมปักให้แหละ เนาะ ก็โอเคนะฮะติดตามชมคลิปผมนะผมจะทำให้เนี่ยมิวสวยๆเนี่ยดู International Dahon Mil พี แปด ก็คือแปด speed นะคันนี้แปด speed โอ้โห ในห้องยังมีอีกนะฮะในห้องก็ยังมีอีก นะ นี่นะฮะ ก็มาชมกันได้นะฮะมาก่อนได้ก่อนนะมาเลือกนะดูนี่สีสวยๆเนี่ยอย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไปนะฮะแป๊บเดียว นะเพราะลูกค้าเขามีทั่วประเทศนะฮะโทรมานะ นะฮะ โหนี่ Speed Fargo โอ้โหคันนี้นะ สวยสวย โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปคลิปหน้านะฮะคลิปต่อไปนะมีรถหนุนตรงนู้นก็มีเสือหมอบนะยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะมีรถอีกเยอะแยะเลยชั้นสองก็มี บางทีให้ลูกค้าขึ้นไปเลือกถึงชั้นสองเลยนะ <laughs> เยอะแยะหมด โอเค นะฮะสนใจมาดูได้เลยนะ เปิดทุกวันนะฮะเปิดทุกวัน